ค่าสุดท้ายนะคะที่เราจะพูดถึง ค่าที่เกี่ยวข้องในตารางธาตุนะคะก็จะเป็นเรื่องจุดเดือดจุดหลอมเหลวนะคะ จุดเดือด จุดหลอมเหลว ก่อนอื่นจุดเดือดจุดหลอมเหลวคืออะไรก่อน จุดเดือดกับจุดหลอมเหลวคืออะไรก่อนครูชอบใช้คำว่า boiling point กับ melting point นะคะ boiling point B O I L I N G point คือจุดนะคะ P O I N T point นะคะ melting point ก็คือ M E L T I N G point จุดเดือดจุดหลอมเหลวใช้ตัวย่อด้วยนะครูชอบใช้ BP จุดกับ MP จุดนะ melting point boiling point นะคะ จุดเดือดกับจุดหลอมเหลวคืออะไรก่อนจุดเดือดหมายถึงจุดของอุณหภูมิที่เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊สนะคะจุดเดือดคือจุดที่ ครูเขียนยังไงดี จุดที่เปลี่ยนจากของเหลว สถานะของเหลวคือ L นะคะ liquid กลายไปเป็นแก๊ส เรียกจุดเดือด ส่วนจุดหลอมเหลวคือจุดที่เกิดการเปลี่ยนจาก ของแข็งกลายเป็นของเหลวก็คือสถานะของแข็งกลายเป็นสถานะของเหลว อันนี้คือ liquid นะคะของเหลว G คือแก๊ส S คือ solid ของแข็งนะคะ อันนี้จุดเดือดกับจุดหลอมเหลวเราพอคุ้นเคยกันมาบ้างอยู่แล้วล่ะคราวนี้จุดเดือดของกับจุดเดือดกับจุดหลอมเหลวของสารเนี่ย ให้เราลองนึกถึงการเดือดการหลอมเหลวของน้ำ ครูโน้ตตรงนี้นะโน้ตย่อยตรงนี้นะ น้ำ25 องศา25 องศาของน้ำ สถานะเป็นอะไรคะ25 องศาของน้ำสถานะเป็นของเหลวใช่ไหมคะของเหลวครูใช้ตัว L ตัว L เล็กนะคะ ถ้าต้องการให้กลายเป็น I จะต้องเปลี่ยนจาก25 องศาไปเป็น100 องศา ใช่ไหมคะเขาก็จะกลายเป็นสถานะ แก๊ส G ทันที นะคะคราวนี้ถ้าเราต้องการให้เขาเป็นสถานะของแข็งเราจะต้องให้อุณหภูมิเขาอยู่ที่0 องศาเซลเซียสใช่ไหมคะเขาก็จะกลายเป็น ของแข็ง solid ให้พวกเราเข้าใจแบบนี้นะ เขียนตัวเต็มให้ด้วยอ่ะ solid liquid QUID อ่ะ gas GAS อันนี้ ของแข็ง ของเหลว อันนี้แก๊ส นะคะ จุดเดือด จุดเดือดของน้ำคือ 100 ก็คือค่าอุณหภูมินะคะ จุดหลอมเหลวก็คือ 0 องศาเซลเซียสนะคะ คราวนี้จุดเดือดกับจุดหลอมเหลวเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไร ถ้าเกี่ยวกับตารางธาตุนะ พันธะโลหะ ถ้าเป็นพวกพันธะโลหะ อันนี้อ่ะครูขีดตรงนี้เด้อ อ่ะถ้าในตารางธาตุนะคะ ตารางธาตุ ของที่เป็นพวก พันธะโลหะ พันธะโลหะหรือพวกโลหะทั้งหลายเนี่ย เราจะ ถ้าธาตุมีขนาดเล็กลง ถ้าธาตุมีขนาดเล็กลง ธาตุมีขนาด เล็กลง ธาตุมีขนาดเล็กลง ก็จะมีความหนาแน่นมาก ขนาดยิ่งเล็กความหนาแน่นก็จะมาก มีความหนาแน่นมาก อ่ะถ้าธาตุที่มีขนาดเล็กมีความหนาแน่นมากเนี่ย จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะสูงมากBP MP สูง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นพิจารณาจากขนาด พิจารณาจากขนาดของธาตุแต่ละตัว อยากรู้ว่าใครจุดเดือด มากกว่าใคร หรือจุดหลอมเหลวมากกว่าใครให้พิจารณาจากขนาด เพราะนั้นเราต้องกลับไปดูที่แนวโน้มของขนาดอะตอมนะคะ ถ้าเป็นพันธะโคเวเลนต์อ่ะ พันธะโคเวเลนต์ อ่ะพันธะโคเวเลนต์ ถ้าพันธะโคเวเลนต์ประเภทพันธะโคเวเลนต์ลอนดอน ยี่ห้อนะ มียี่ห้อด้วยนะ พันธะโคเวเลนต์ประเภทลอนดอน พันธะโคเวเลนต์ประเภทลอนดอนเนี่ย จุดเดือดจุดหลอมเหลวจะเพิ่มตามมวลนะคะ MP BP เนี่ยนะ จะเพิ่มตามมวล และขนาดโมเลกุล และขนาด ที่ว่านี่คือขนาดโมเลกุลนะคะ ย้ำไม่ใช่ขนาดอะตอมนะ ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะ ขีดเส้นใต้เด้ออันนี้ไม่เหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้เราจะพูดแต่ขนาดอะตอมนะคะ อันนี้ขนาดโมเลกุลนะคะ แต่ถ้าเป็นพันธะโคเวเลนต์ประเภท โครงผลึกร่างตาข่าย ประเภทโครงผลึกร่างตาข่าย โครงผลึกร่างตาข่าย พวกเพชร แกรไฟต์อะไรพวกนี้นะคะ หรือพวกซิลิคอน ซิลิคอนก็คือพวกซิลิก้าหรือทรายเม็ดทรายนะคะ พวกนี้จุดเดือดจุดหลอมเหลวจะสูงมาก MP กับ BP สูงมาก สูงมาก เพราะ มีการจับกันที่แข็งแกร่งมาก เพราะฉะนั้นการที่จะใช้ อุณหภูมิไปทำลายพันธะนี่ต้องใช้อุณหภูมิสูงมากๆนะคะ เพราะว่ามันต้องทำลายที่พันธะโคเวเลนต์นะคะ นี่คือจุดเดือดจุดหลอมเหลว นะคะ วิธีการพิจารณาจุดเดือดจุดหลอมเหลวต้องแบ่งพิจารณาตามนี้นะคะ มีพันธะ ตามนี้ เด้อ มีเพิ่มเติมก็คือ ถ้าจุดเดือดจุดหลอมเหลวของ ธาตุหมู่1กับธาตุหมู่7ก็ต้องดูว่ามันเกิดพันธะอะไรนะคะ พันธะที่มีจุดเดือดสูงที่สุด พันธะที่มีจุดเดือดสูงที่สุดนะ ก็คือพันธะโลหะ พันธะโลหะจะมีจุดเดือดสูงกว่าพันธะไอออนิก และพันธะโคเวเลนต์ โคเวเลนต์จะจุดเดือดต่ำสุด แต่ว่ามีโคเวเลนต์ชนิดหนึ่ง ที่จุดเดือด สูงด้วยก็คือพวกยกเว้นโครงผลึกร่างตาข่าย ยกเว้นโคเวเลนต์โครงผลึกร่างตาข่ายนะคะ อ่ะ เอาตามนี้ก่อน มันจะมีศัพท์เรื่องพันธะต่างๆด้วยซึ่งเรายังไม่เรียนเดี๋ยวเราจะเรียนในบทหน้าพอเราไปเรียนบทหน้าแล้วเนี่ยครูอยากให้เรากลับมาย้อนดูคลิปนี้อีกรอบหนึ่งพวกเราจะเข้าใจมากขึ้นว่าไอ้พันธะต่างๆมันเกี่ยวข้องกับจุดเดือดจุดหลอมเหลวยังไงนะคะเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเวลาเราเรียนเรื่องตารางธาตุเนี่ยเขาก็จะพูดเรื่องจุดเดือดจุดหลอมเหลวไม่ชัดนักหรอกเพราะว่าธาตุมันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆในธรรมชาติเขาก็เลยวัดไม่ได้ค่ะเขาก็เลยวัดได้ในลักษณะที่อยู่เป็นรูปโมเลกุลหรือการสร้างพันธะไปแล้วเท่านั้นนะคะ